ครับวันนี้เราอยู่กับ BYD SEAL นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว พรีเมียมนะครับ ซึ่งสามารถวิ่งได้ 650 กิโลเมตรนะครับ ต่อการชาร์จ 1 ครั้ง นะครับ วันนี้เราจะพามาดูที่หน้าจอครับ จะพามาดูในเรื่องของตัวปรับอากาศนะครับ ก็คือ เข้ามาที่ฟังก์ชันหน้าจอตัวนี้นะครับ แตะไปหนึ่งครั้งครับ ตัวนี้มันก็จะแยกในเรื่องของโหมด แต่ละโหมดนะครับว่า สามารถปรับ อุณหภูมินะครับ แยกซ้ายขวาได้ นะครับ ฝั่งนี้เป็น 19 องศา ฝั่งนี้ 18 องศานะครับ หรือถ้าเราจะปรับเป็น แรงลมนะครับ ก็ให้เราเลื่อนมาตรงนี้นะครับ ลมก็จะแรงขึ้น นะครับ ส่วนในช่องแอร์นะครับ เราจะไม่สามารถมาปรับตรงนี้ได้นะครับ ก็คือจะใช้เป็นที่ หน้าจออย่างเดียวเลยนะครับ เพียงแค่แตะนะครับ แล้วก็ เลื่อนครับ จะให้ ไปอยู่ตรงไหนนะครับ อันนี้เราสามารถปรับเองได้เลย นะครับ ได้ทั้งซ้ายและขวาเลยนะครับ หรือถ้าสมมติว่า เราไม่ปรับแบบนั้นก็ได้นะครับ มาตรงที่ฟังก์ชันตรงนี้ครับ มันจะมีโฟกัสหลีกเลี่ยงแล้วก็ส่ายอิสระแล้วก็ปิดนะครับ ถ้าไม่อยากใช้งานก็สามารถปิดได้เลย นะครับ ฝั่งคนขับเหมือนกันครับ หลีกเลี่ยง นะครับ ตรงนี้มันก็จะไม่ ลมมันก็จะไม่มาโดนตาผู้ขับ นะครับ อันนี้แบบส่ายนะครับ ดีมากๆเลยนะครับ ในส่วนตรงนี้ก็ตามรูปภาพเลยครับ ว่าจะให้มัน แรงลมไปที่ตรงไหนบ้างนะครับ ให้โดนตรงไหนบ้าง จะมีตรงตัวหรือว่าลมไปที่เท้าด้วยนะครับ ในฝั่ง ด้านขวานะครับ ก็จะมีการปรับเบาะนะครับ จะมี เป็นทำความเย็นหรือเป็นเบาะอุ่นนะครับ ตอนนี้ผมปรับเป็นทำความเย็นอยู่ที่ 2 หรือจะปรับเป็นระดับ 1 ก็ได้นะครับ เลื่อนมานะครับ อันนี้ปรับเป็น 2 นะครับ ปรับได้ทั้ง ฝั่งผู้โดยสาร นะครับ ด้านซ้ายแล้วก็ของ ผู้ขับนะครับ ตัวต่อไปจะเป็นการฟอกอากาศครับ นะครับ จะสามารถฟอกอากาศอย่างเร็วได้นะครับ ตอนนี้หรือว่าจะเป็นการตรวจจับฝุ่น PM 2.5 ครับ ดีมากๆเลย สำหรับ บ้าน สำหรับประเทศของเราด้วยเนาะ ตัวนี้เป็นการตั้งค่าต่างๆครับ ในเรื่องของระบบทำความเย็นครับ ก็จะมี เวลาทำเครื่องปรับอากาศที่ถูกควบคุมระยะทางไกลก็คือ สตาร์ทรถด้วยรีโมท นะครับ เดี๋ยวใน คลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับ ว่าการสตาร์ทที่รีโมท นะครับ ต้องทำยังไงบ้าง เราสามารถตั้งได้ 10 นาที 15 นาที หรือสูงสุด 30 นาทีเลย นะครับ เดี๋ยวเราไปชมในคลิปต่อๆไปนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องของเรานะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ